ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องคิงดั้มซิ่งก็ ทำทางครับทำทางข้ามไปเอาดินฝั่งโน้น ข้ามห้วยไปเลย ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่าวันนี้ จะวางท่อแล้วก็ ทำทางข้ามไป นะครับกำลังทำอยู่ ขึ้นไม่ได้ไหมได้ดอกแพร่ เราจะไปเอาดินฝั่งโน้นครับ ฝั่งปานาดอยู่โน่น นี่ก็เป็น ก็อยู่กับเจ้า hitachi ร้อยยี่สิบ เสี่ยหลองเป็นคนขับ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ตัวรถไม่ตัวรถ
ไม่ไม่ไม่ ต้องข้ามไปฝั่งโน้นครับมันถึงจะมีนสสาม ถึงจะขุดได้ เน้นที่มีนสสามครับแถวนี้โซนแถวนี้ ขุดมั่วไม่ได้นะครับ ก็สวัสดียามเช้าๆก็แล้วกัน วันทำงานผมก็ได้มาจอดรอแล้ว ไม่วางแล้วมั้งนี่ไม่วางท่อแล้วมั้งนี่ บ่ได้วางท่อมั้งนี่ บ่ บ่ได้เอาใส่ท่อแล้วมันบ่
ไปแล้วไปแลนเขาแลนเขาก่อนที่เขาพอเขามา
โอ้ โอ้แดนทั้งรุมรอดหินดานโนด
ฮะ
แดนหอดหินดานพุ่น
เขาดิ้นหนีแล้วพ่อคุณเขาก็ดิ้นแข็งๆหน้าพกหนา พกหน้าหนาป่ะ
แม่นเดี๋ยวเอาดินฟังน่ะมาใส่เอา น้ำกระดานมาออกบ่อเลย ครับผมก็ได้เข้าเอาดินแล้ว เที่ยวแรกของวันนี้ ตักตรงนี้เลยตักไปก่อนครับ
โอ้เกียตกใหม่บ้างด้วย
โอ้ยตัวเล็กที่ไหนมานี่
โอ้ยอยากเก่งอ่ะ
คือเปียกแท้
ตกแม่ ไปตกไป ตกไปตกไป
โอ้ข้างล่างนั่นก็เป็นหินแล้วนะครับ ขุดแทบจะไม่เข้าแล้ว โอ้มันจะติดไหมนี่ กลัวรถติดนะสินี่งานนี้ ติดแล้วยุ่งเลยครับนี่ เมื่อกี้นี่แท็กจมแล้ว โอ้ โอ้
โอเค ปู ปู เจ๊เมื่อกี้เห็นปูเดินไปตั้งแต่ ปูว่า อยากกิน ว่า ว่าอยากกินปูนะ
ครับโอเคครับงั้นผมจะ ขับรถแล้ว เจอกันคลิปหน้า ครับสวัสดีครับ